กินเกี๊ยวซ่า สามสิบหก ชิ้นหมดภายใน สาม นาทีกินฟรีนะฮะ แถมลุ้นเงิน สองหมื่น บาทด้วย แล้วยังมีสิทธิ์ลุ้นรับตั๋วไปโอซาก้าอีกนะฮะสำหรับคนที่ทำเวลาได้ดีที่สุดนะ เพราะตอนนี้นะฮะที่ร้าน Osaka Ohsho นะฮะเขามี challenge ด้วยผมจะทำสำเร็จไหมเดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะ
ตอนนี้ทางร้านมีกิจกรรมเกี๊ยวซ่า challenge จับเวลากินแหลกเพื่อลุ้นรับรางวัลมูลค่ามากกว่า ห้าหมื่น บาท คุณลูกค้าสนใจไหมคะ
สนใจครับ
ลูกค้าจะได้รับเกี๊ยวซ่า สามสิบหก ชิ้น แล้วก็ฟรีโค้กแบบไม่อั้นขณะร่วมกิจกรรมค่ะ
น่ารัก
ขณะร่วมกิจกรรมจะมีเป็น prop นะคะ ลูกค้าสามารถโพกหัวหรือว่าโพกแขนตามสะดวกได้เลย
เอา challenge เลยครับสักสอง challenge ก็ได้ฮะ
ได้
วันนี้ต้องสองอันนะฮะ
โอเค
จะได้นั่งอยู่ร้านนี้นานๆไม่ใช่ผมเป็นเจ้าของ challenge นะครับเผื่อมีลุ้นติด scoreboard นะฮะ กับลุ้นเงินรางวัลกับเขาบ้างนะฮะ มาแล้ว สามสิบหก ชิ้นอันนี้คือเขาบอกว่าให้กินตอนร้อนๆเลยนะครับ เพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของร้านเขานะฮะ ร้านนี้นะฮะเขาเด่นเรื่องเกี๊ยวซ่านะ เป็นเกี๊ยวซ่าสูตรตรงจากโอซาก้าเลย ซึ่งผมเคยกินบ่อยมาก เกี๊ยวซ่าร้านนี้นะฮะ แป้งเป็นเอกลักษณ์นะฮะ อร่อยมากๆ แล้วก็ไส้แน่นมากๆนะฮะ
ขออนุญาตนับถอยหลังเลยนะคะ
ได้ครับ
สาม สอง หนึ่ง Osaka Ohsho challenge
ร้อนมาก ร้อนแบบจับไม่ได้ คนอื่นเขากินกันตอนร้อนแบบนี้ป่ะฮะ
ก็เว้นช่วงอยู่
อ๋อเขาเว้นช่วงกันอยู่ครับ หนึ่งนาทีครับ คุณซื่อสัตย์เกินนะโป้ง
ผมบอกเลยว่าอุปสรรคคือร้อนนะฮะ แต่ความง่ายคือมันอร่อยอะคือแป้งอะเขากรอบนะ แต่ไม่แข็งกินง่ายมากฮะ อ่า
ฮะ
หยุด
เอากดหยุดไม่ติดอ่ะ หายไปสองวิอ่ะหนึ่งนาทีสามสิบวิครับโป้ง
<laughs> โอเคครับหนึ่งนาทีสามสิบวินะฮะ รอบแรกเดี๋ยวรอถาดที่สองนะครับผมรอบสองนะ
ขออนุญาตนับเลยสองหนึ่ง Osaka Ohsho challenge
ร้อนด้วยดิ
ร้อนอยู่ดีนะฮะตอนนี้ เวอร์ เวอร์ เวอร์
อ่า
ห้าสิบเก้าวิ
<laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ ใครอยากร่วมสนุกนะฮะ มากันได้ที่ร้าน Osaka Ohsho นะฮะ เกี๊ยวซ่าของที่นี่ผมบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะฮะ challenge ได้ถึงเมื่อไหร่นะฮะ
challenge ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนนี้เลยค่ะ